น้ำมันหอยอะท่านผู้ชมค่ะ นี่ ก็จะมีกระเทียมมีพริกหน่อยนึงนะคะ อืม อันนี้น้ำมันหอย ชอบน้ำมันหอยหน่อยนึงนะคะ ก็ใส่เยอะนิดนึง จะได้แล้วจ้า แล้วก็ใส่รสดีนะคะ นี่เป็นอาหารคลีนนะคะ <coughs> บ้านๆแบบเรานะคะ ไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ ผักกาดก็ปลูกเองนะคะ ต้นกระเพรา ก็ปลูกเอง มีมะกรูด มีตะไคร้ มีข่า มีขิงนะคะ ไม่ต้องซื้อนะคะ มีละมุดนะคะ มีต้นละมุด มีต้นลำดวน มีต้นน้อยหน่า มีต้นมะละกอนะคะ มีต้นกล้วยนะคะ แล้วก็มีต้นแคนะคะ มีผักแคนะคะ แล้วก็มีมะม่วง มีมะรุมนะคะ แล้วก็มี โอ้โห เยอะแยะเลยนะคะ ที่บ้านที่คุณแม่ปลูกเอาไว้นะคะ ท่านผู้ชม